ไอ้จ๋าเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อที่ อ่าให้เกียรติเรื่องราวป้ามาฝากไว้ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นำเตือนสตินะป้าโง่เองยอมรับทุกคอมเมนต์นะป้าบ่ฉลาดพอป้าใจดีเกินไปป้าฮักครอบครัวแต่บ่ได้งอตีนงอมือดอกเด้อแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยห้าปีสิบสองล้านน่ะ วันนี้ตัดใจได้แล้วจังมากล้าที่จะมาเล่าเพราะว่าเข้าใจเรื่องราวที่มาคุยบ้านยายจ๋าเนี่ย เอ่อเจอคอมเมนต์แรงๆสารพัดอืมป้าทำใจแล้วบ่ได้เก็บมาใส่ใจเจ็บกว่านี้มามากมายอีแค่คอมเมนต์แค่เนี้ยรู้แหละเพราะว่าคนเขาบ่เจอเนาะเขาก็บ่เข้าใจละอันเนี้ยเออ ต่างคนต่างเจอเด้อกรรมไผเวรมันอันนี้กรรมของป้าปลงได้แล้วเงินก็เบิดแล้วมื้อนี้ก็ฮักเจ้าของเก็บใหม่ก็ได้ถ้าบ่ให้ไผนะแป๊บเดียวก็ได้คืนโอ้ยฝากแด่ไอ้จ้าเอ่ยพะนะเอ้ยเนาะ